อ่า สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ แปด นะครับ เดือนหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับราคา อ่า ในส่วนของเซ็ตนะครับ ที่ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เลยนะครับ เอ่อ เราลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆว่ามันจะผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ติด ติดอีกแล้วนะฮะ ก็ทำการย่อตัวขึ้นมานะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมองอย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการเทสต้านตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยจะเป็นต้านที่สำคัญ เมื่อไหร่ที่มีการ อ่า เมื่อไหร่ที่ราคาหุ้นทะลุขึ้นไปนะครับ มันจะทำในเรื่องของ buy on dip นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันมา อ่า ขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วย่อตัวลงมานะครับ ดังนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยจะเป็นรับที่สำคัญ หมายความว่ามันมี มัน มันทะลุต้านไปแล้ว จากต้านจะกลายเป็นรับทันทีนะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เรา อ่า มาดูกันนะครับ ทีนี้เนี่ยการย่อตัวนะครับ ผมต้องแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้ครับ ว่าเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นนะครับ และย่อนิดหน่อยนะ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของจากขึ้นก่อนหน้านะครับ มันก็ยังมีเทรนที่จะทำการยกไฮยกโลขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าในส่วนของวีคนี้นะครับ เซตเนี่ยมันจะลงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไหมนะ หรือว่ามันจะทะลุขึ้นไปเลย เป็นการจ่อเบรกแล้วก็ ก็ทะลุต้านไปเลย อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับ โดย เอ่อ ประเด็นนะครับที่เรามองกันอยู่ก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของ อ่า ธนาคารแห่งประเทศไทยยังมีการตรึงดอกเบี้ยนะครับ สวนทางกับเงินเฟ้อนะ ก็คือเอาอย่างนี้ฮะ คือเมื่อไหร่ที่ เอ่อ เฟดนะครับ มีการไม่ได้ปรับดอกเบี้ยขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ ก็มีแผนที่จะพยายามที่จะปรับดอกเบี้ยลดลงนะครับ แต่ว่าในส่วนของประเทศไทยยังไม่มีการปรับดอกเบี้ยลงมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เงินเนี่ยไหลออกนะ ต้อง ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าอะไร นักลงทุนครับ ทุกคนเนี่ยต้องการผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่เสมอ สมมุติตลาด A เป็นตลาดไทย ตลาด B เป็นตลาดสหรัฐนะครับ เขาก็จะไปฝากในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยที่เป็นตราสารเนี่ยแน่นอนฝากไทยแน่ แน่นอน เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงถูกไหม แต่เมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ย อย่างเช่นการกู้ยืมเนี่ยมันสูง มันจะกระทบกับเศรษฐกิจส่วนใหญ่ นะ เพื่อนๆต้อง ต้องมองอย่างนี้ อ่า การกู้เงินเนี่ย เขาก็ต้องไปกู้ในมุมของคนกู้ เขาก็ต้องไปกู้ที่ถูก ถูกไหม ไม่มีใครหรอกที่จะกู้ที่แพง ดังนั้นการกู้ก็จะกู้จากต่างประเทศเลย มาลงทุนในประเทศไทย นะ หรือจะกู้จากต่างประเทศแล้วไปลงทุน ต่างประเทศเลยก็ได้ นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ย ไม่ได้ปรับตาม ตลาดโลกนะครับ ยังมีการตึงอยู่อย่างนี้นะครับ แน่นอนการจับจ่ายใช้สอยการสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ก็ ก็จะยังชะลอตัวนะ อ่า เพราะว่าแบงก์ในประเทศก็ยัง ก็อย่างที่บอกอะ ที่ ที่เราเห็นข่าวถูกไหม แค่ปรับดอกเบี้ยอย่างเงี้ยได้กำไรเป็นหลายพันล้านเลยอย่างเงี้ย อ่า มัน มันก็ต้องมีการปรับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งนายกเศรษฐาก็ไม่เห็นด้วยนะ ก็ อ่า จะให้ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการพิจารณานะครับ ลดค่า อ่า อัตราดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ประกอบกับในส่วนของ การกู้ยืมนะครับ ที่จะเคาะในเรื่องของพ-อ่า พรบกู้เงินนะครับ ห้าแสนล้าน อ่า ในการเขาเรียกว่าอาจจะผ่านพวก Digital Wallet ต่างๆนะครับ ก็เตรียมเข้ากรรมการชุดใหญ่ละนะครับ ก็ ก็รอติดตามดูนะครับ แต่ว่าในส่วนของเซ็ตก็ยังน่าเป็นห่วงนะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เราก็อยากให้มันยืนได้สักทีนะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะ เพื่อนๆจำตัวเลข ตรงนี้ไว้ให้ดี เพราะว่าเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ อ่ะ หรือนะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ ในกรณีที่มันมีการย่อตัวนะครับ แต่ไม่อยากให้ย่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย่อประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ สวยงาม และทำการเด้งไปเลย นะ อันนี้คือ เคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือมันอาจจะขึ้น วันสองวันนี้เลย ขึ้นไปยืนนะครับ ขึ้นแล้วก็อาจจะทำการยืน ในส่วนของ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นี้ แล้วก็ทะยานขึ้นไปต่อ หรือว่า มาเทสตรงนี้เริ่มจะทรงไม่ดีแล้วนะ มาแตะที่อาจจะหลุด อ่า หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาเนี่ยนะ ประมาณเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ย เริ่มจะ ครึ่งหนึ่งละนะครับ ทีนี้เราจะ จะดูยังไงนะฮะ เพื่อนๆ ก็ ก็ประมาณนี้นะฮะ อย่างเงี้ย หลุดมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก อะไรเงี้ย ก็เริ่มจะทรงไม่ดีละ ก็ต้องติดตามต่อไปนะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่นะครับ หลุด หนึ่งพันสามร้อย เจ็ดสิบ โซนนี้นะ หลุดลงมาเรื่อยๆนะ เพื่อนๆ ต้องทยอยลดพอร์ตนะครับ อันนี้เป็น เป็นเทรนที่เราก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันก็ยังไม่เป็นขาเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ เทรนหลักยังเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของ time frame month นะ ก็ มันก็ ลงอ่ะเพื่อนๆ เทรนใหญ่มันลงนะฮะ เดี๋ยวผมลบไม่อ่ะแต่ว่ามีการดีดกลับตัวขึ้นมานิดหน่อย ถ้าเป็นเทรนใหญ่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูว่า เวลามันขึ้น ใจจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องขึ้นถึงตรงนี้ฮะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เลยนะ ก็ ก็ลุ้นนะครับ เพื่อที่จะไปยืนแล้วก็ทำในส่วนของ อ่า เทรนที่ชัดเจนนะครับ ไม่ ไม่ได้ไซด์เวย์แบบนี้นะ ทีนี้นะครับก็ชวนเพื่อนๆครับมาดูในส่วนของหุ้นนะครับ อ่า หลักการในวันนี้นะครับ เราหาหุ้น อ่า สองบริษัทนะ ผมที่ ที่ผมดูมานะครับ ก็ที่ ที่ดูมานะครับ หลักการอย่างนี้ครับ คือเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลอยู่สม่ำเสมอนะครับ รายได้เนี่ยมีการเติบโตนะครับ หมายความว่ามันเป็นบวกแหละ เรามัน มันอาจจะไม่เติบโตขนาดนั้นแบบก้าวกระโดด เพราะเป็นธุรกิจที่ ที่ค่อนข้างเก่านะ แต่ว่ามันให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเทรนที่กำลังที่จะยืน หมายความว่าจะมีการกลับตัวหรือ rebound นั่นเองนะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ วิธีการหาเดี๋ยวผมค่อย ค่อยไป อ่า ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ว่าเราหามาให้เพื่อนๆเลยดีกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่าง ดี อี อย่างเงี้ยครับ หนี้ต่อทุนก็ไม่ได้เยอะนะ ตัวนี้คือตัว T K S นะครับ T K S เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เขาทำเช็ค ทำพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร บัตรเลือกตั้ง หรือว่าอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเป็น เป็นกระดาษแบบพิเศษนะครับ หรือในส่วนที่เป็นปฏิทินอะไรเงี้ย เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายเงินปันผลอย่างเงี้ย โอ้ สม่ำเสมอเลย ก็ ก็ไม่ได้น้อยนะ เพื่อนๆ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ พอสมควรนะครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันลงมาค่อนข้างเยอะครับ ตัวเนี้ย มันลงมาค่อนข้างเยอะ และมีการ เอ่อ เทสในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบหก วัน และสามารถยืนขึ้นไปได้ใน ใน time frame day นะครับ แล้วก็พยายามที่จะยืนในส่วนของ อ่า เส้น แปดสิบหก วัน ก็คือเส้นสีเหลืองนี่แหละนะครับ อ่า ถ้ายืนได้นะครับ ก็ ก็สวยงาม แล้วก็ถ้ามีการตัดในส่วนของ อ่า สองร้อย วันอีก ก็ ก็ยิ่งดีเลยนะ ทีนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูอย่างนี้ฮะ พอเรา อ่า เขาเรียกว่าถอยไปดูเรื่อยๆ แน่นอนครับ มัน มันหลุดในเส้น สองร้อย วันนะครับ ใน time frame week นะ และถ้าเป็นมันล่ะ นี่ฮะเพื่อนๆ เราจะสังเกตว่าพอหุ้นมันขึ้นมานะครับ มันทำการแตะเส้น สามสิบหก วันแล้วมันดีดตัวขึ้น แล้วมันย่อตัวลง และไม่หลุดเส้น สองร้อย วัน เรามีความหวังลึกๆครับ ที่จะเป็นการ rebound ตรงนี้ขึ้นไปใน time frame month นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราได้ตรงนี้แล้วมันขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก็ถือว่าเป็นการ rebound ที่สามารถทำกำไรได้พอสมควร แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แบบรวดเร็วนะเพื่อนๆ มันจะเหมือนกับว่าเป็นหุ้นต้นรอบที่เราเอาเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยเป็นตัวแนวรับที่สำคัญนะครับ และมีการ rebound หุ้นขึ้นไปนะ แต่ว่าต้องพิจารณาแล้วก็ทำการบ้านอีกนะครับ เพื่อนๆ อ่า อย่างตัวรายได้ที่เขาทำได้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เขาก็สามารถที่จะเป็นกำไรเนี่ยอยู่ที่ สองพัน เอ่อ สองร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า พี อี ratio ก็อยู่ที่ สิบเจ็ด เท่านะครับ ไม่ได้สูงกว่า book เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่ง นะ นะ เงินปันผลต่างๆก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ yield ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจนะครับ อีกบริษัทหนึ่งก็คือ Asian Sea นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะ คล้ายกันเลย อ่า คล้ายกันเลยนะครับ ก็คือมีการเทสในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบ เอ้ย สองร้อย วัน ขออภัยนะครับ สองร้อย วัน แล้วก็เราก็พยายามมองว่า เฮ้ย มันเป็นจุดแนวรับที่สำคัญ สอง ตัวนี้นะครับ หุ้นพอๆกันเลยเนาะ คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็พอเราเลื่อนเป็น time frame ที่เล็กลงนะครับ มันก็สามารถที่จะยืนในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบหก วันได้นะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการบ้านต่อ สอง บริษัทนี้พื้นฐานก็โอเคนะเพื่อนๆ พื้นฐานก็ถือว่าโอเค มีหนี้น้อยทั้งคู่นะ หนี้เนี่ยไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งเลย ศูนย์จุดสองสี่ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่ารายได้เนี่ย เจ็ดพัน กว่าล้านนะ อ่า เจ็ดพัน กว่าล้าน แต่ว่า เอ่อ กำไรเนี่ยค่อนข้าง drop นะ ต้อง ต้องบอกว่ากำไรเนี่ย drop นะ แต่รอในส่วนของ คิว สี่ นิดนึงนะครับ พี อี ตัวนี้จะสูงนิดนึงนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก อ่า ก็เป็น สอง บริษัทนะครับที่ มีการยืนเส้น สองร้อย วันใน Time Frame Month นะครับ ก็หุ้นตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยไม่ได้หวือหวานะ เพื่อนๆก็ต้องดูว่าเป็นหุ้นที่สามารถที่จะ หนึ่ง กินปันผลได้ สอง มีรายได้ที่ไม่ติดลบนะครับ แล้วก็ อ่า ดี อี ratio นะครับ ก็ไม่ได้เกิน หนึ่ง เท่านะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของ book value ก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้แพงอ่า ไม่ได้แพงกว่า อ่า เขาเรียกว่าเจ้าของนะครับ ก็เป็น สอง บริษัทที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ส่วน business model ต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู อ่า หุ้นตัวอื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เทรดในช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังนะครับ ลุ้นอย่างเดียวนะครับ ยืน หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ให้ได้นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ